สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ติดตามคุณอุ๊ค่ะ ตอนนี้ไปอยู่ที่หลักกิโล บอกว่าหลักกิโลตรงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ถูกมาแล้วสิบงวดค่ะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะ คุณผู้ชมคะมี เอฟ ซี นะคะ ได้ถูกงวดที่แล้ว ห้าศูนย์ ก็เลยมาทำการเซ่นไหว้ตรงนี้นะคะ ยังมีเลขที่ยังไม่ออกด้วยนะคะ มีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นเลขที่ออกตามหลักกิโลตรงนี้ทุกตัวด้วยค่ะ ติดตามกันต่อนะคะ คุณผู้ชมว่าจะมีเลขอะไรที่ยังไม่ได้ออกนะคะ ติดตามคุณอุค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านมาที่หลักกิโล ถูกมาแล้วสิบเอ็ดงวดครับ ติดตามดูว่างวดนี้จะออกอะไรครับ มาดูชมเมื่อเช้ามาจากขอนแก่นกัน เราผลไม้พวกเสื้อผ้า มาวางไว้ให้ครับ ให้วิญญาณตรงนี้ หลักกิโลวิญญาณเฮี้ยน ครับให้ถูกมาแล้วสิบงวดเนาะต่อไปงวดที่สิบเอ็ดครับ งวดนี้ยังเหลือนี่ครับ นี่ครับนี่ฝั่งทางนี้ นี่ก็ฝั่งทางนี้ นี่ เหลือครับนี่ นี่ฝั่งทางนี้เมื่อกี้ออกงวดนี้ออกไปแล้วห้าศูนย์ครับ งวดก่อนออกหนึ่งหกหนึ่ง มันจะวน มันจะวนมาทางนี้ครับนี่ หนึ่งแปดสองเจ็ด สองศูนย์เจ็ดเก้า กับสองเจ็ดครับ
พวกพวกหนูพวกหนูแชร์เขาอาจจะมีแชร์ต่อ
เออดีแค่อย่างนั้นเลยดี มันจะได้เจริญมาเรา นี่ครับ
ก็มาวะแล้วโทรบอก
นี่นี่ พวกขอนแก่นนี่ไงเออนี่น้อยไปไม่เป็นไร นี่ไงครับพวกขอนแก่นที่เขาถูกเลขเยอะๆเขามาถวายเมื่อเช้านี่พวกเรามาไม่ทันครับ นี่ครับ
ก่อนได้ไหม
งวดนี้มันจะออกตัวนี้ครับนี่ งวดนี้มันจะออกตัวนี้เด้อนี่ สองศูนย์กับเจ็ดเก้านี่ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับที่ว่าที่
สองศูนย์กับเจ็ดเก้านะครับงวดนี้อย่าลืม ครับ งวดก่อนเขาถูกห้าศูนย์กับหนึ่งหกกัน
เลขตัวนี้นะครับ
อืม
ชมนะครับ เนี่ยนะครับ
ครับน้องพิมพ์คนที่ใส่ ชุดสีชมพูเนี่ยน้อง น้องพิมพ์นี่เป็นคนจุดธูปครับ
ไม่แบกรับแสงชัดเจนเจ้าแมวเลยตรงนี้
ออกแน่นอน
สองศูนย์เจ็ด
น้องพิมพ์
สองศูนย์หกครับสองศูนย์หก
พิมพ์
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะอืม
น้องพิมพ์ท้องกี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนแล้วน้องพิมพ์ท้องสี่เดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมน้องพิมพ์ท้องสี่เดือนแล้วคนที่เท่าไหร่นะ
ตัวที่
คนที่สองแล้วนะ คนที่สองแล้วครับ ก็จุดธูปได้ หลังลาดครับหลังลาด
แต่นี่ให้คัดแต่นี้
สองศูนย์หก
แต่ท่านให้ดูทางนี้
นะครับ น้องพิมพ์จุดธูปตรงนี้ได้สองศูนย์หกนะครับคุณผู้ชมครับ พิมพ์ไว้ด้วยเด้อพิมพ์ไว้ด้วยเดี๋ยวจะลืม น้องพิมพ์คนสวยคนนี้นะครับ จุดธูปได้สองศูนย์หกนะครับ สองศูนย์หก
ถูกใจยายครับถูกใจยายครับ
ถูกใจยาย โอ้สวยเนาะเลขสวยอ่ะ เลขสวยอ่ะ ไหน
เห็นเลขสองกับเลขศูนย์แล้วครับทูบทูบเสียงทายครับ
อ๋อ ธูปเสียงทายออกมาแล้วเลขสองกับเลขศูนย์ พูดตรงกับคุณป้านู้นเลย คุณป้านู้นก็ชอบเหมือนกัน ชอบสองศูนย์
นี่ครับงวดก่อนครับ หนึ่งหกกับห้าศูนย์ครับ งวดที่ผ่านมาออกห้าศูนย์เต็มๆครับ
การก็กำลังรอ
นี่ครับ
ตัวเลขของ คุณน้องนะครับที่
เสื้อผ้าที่เขาเอามาบริจาคจากขอนแก่นครับ เขาถูกเยอะครับ
ไปสัมภาษณ์น้องก่อน
น้องท้อง
น้องก็ท้องหก
ท้องอ่าสี่เดือนนะครับ น้องท้องสี่เดือนที่
น้องเขาท้องสี่เดือนจุดธูปเสียงทายครับตอนนี้
ทูบได้
มากี่ครั้งแล้วที่นี่
ครั้งแรกมาครั้งแรก
มาครั้งแรก
อ่า
แล้วเป็นไงมาครั้งแรกแล้วชอบตัวไหนบ้างครับตอนนี้
ชอบเหรอชอบตัวตัวนั้นแหละค่ะ
ตัวไหน
ชอบสองศูนย์เจ็ด
ชอบสองศูนย์เจ็ด ชอบสองศูนย์เจ็ดหรือว่าจุดธูป
ได้แล้วค่ะ เลขที่จุดธูปเสี่ยงทายสองศูนย์หก คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เลขที่ยังไม่ออกแล้วก็เป็นเลขจุดธูปเสี่ยงทาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ติดตามคนมีฝันนะคะ